สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูการขุดโคกหนองนา ของทีมงานมายมิ้นนะครับ ใช้รถขุด SANY SY200C ตรงนี้กำลังจะเจาะสะดือพี่น้อง โอ้ ผลงานการขุดค่อนข้างจะสุดยอดครับนะ ตรงนี้เป็นงานแก้ครับนะ งานแก้ เจ้าของเก่าขุดไว้ปลูกอะไรไม่ได้ครับ ไม่มีสโลปก็เลยเรียกทีมงานมายมิ้นมาทำแก้งานนะครับ ทีมงานมายมิ้นนั้นขุดออกแบบตามพื้นที่จริงครับ และก็การกลับหน้าดินครับ ทุกแปลงน้อง กลับหน้าดินเพื่อให้ปลูกผักพืชสวนครัวได้หมดนะครับนะ ผลไม้ได้หมดเนี่ย ไปเจาะสะดือตรงนี้ แบบใช้ปีกนะครับ ใครที่ขุดโคกหนองนากับทีมงานมายมิ้นก็จะมีของแถมนะครับ เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ เป็นรกหมูแล้วก็ปลาครับ ให้ลูกค้าด้วยนะครับ เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูผลงานของเขา นี่ขุดมาหลายวันแล้ว เดี๋ยวผมถอยให้ดูครับ สนใจขุดทั่วประเทศนะพี่น้อง รับขุดทั่วประเทศ ตอนนี้อีกทีมก็อยู่ที่ชัยนาทนะครับ แล้วต่อด้วยกำแพงเพชร อันนี้ขุดอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ ซานี่ ส่วนที่ชัยนาทนะขุดอีกคันหนึ่งครับนะ เบอร์โทรก็ 065 479 3555 หรือว่าสอบถามชาติ เจริญทรัพย์ได้ครับ 0982723752 ขุดจริงแล้วก็ออกแบบโดยคอมพิวเตอร์นะครับ สามมิตินะ เดี๋ยวผมพาดูผลงานของเขานะครับ สูตรกลับหน้าดินทุกแปลงนี่ครับ เห็นว่าดินดำอยู่ข้างบน ดินดำอยู่ข้างบนปลูกได้ ปลูกผักผลไม้ได้ ใช้ SANY SY200C ครับ รถขุดขนาด 20 ตัน ประหยัดเชื้อเพลิงครับ โอ้ ดูปีกงัดนะครับ ประหยัดเชื้อเพลิง 2,000 กว่าชั่วโมง 20 ตัน ค่าตัว 3,90,000 นะครับ ใช้เครื่องมิตซูบิชิ CM50 นะครับ สี่สูบเทอร์โบความเร็ว อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปั๊มคาวาซากิ K3V นี่ครับ ขุดเมื่อเช้า นี่ ตรงนี้เป็นคล้ายๆ คลองไส้ไก่นะครับ แล้วก็จะมีการใช้ปีกก็จะสวยงามไม่พังนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะปล่อยปลาแล้วก็ปลูกผักผลไม้ได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะตกแต่งนะครับ ตกแต่ง ยังไม่แต่ง ยังไม่ถึงกับอัด เดี๋ยวผมให้ดูอีกมุมหนึ่งครับ เดี๋ยวผมเดินถอยมา นี่ครับ รูปทรงของเขา โอ้ มีน้ำออกด้วย น้ำใต้ดินครับ โอ้ SANY ก็ล้วงไปเรื่อยครับ ล้วงไปเรื่อยๆ กับทีมงานมายมิ้น นี่ขุดสูตรกลับหน้าดินนะครับ เห็นได้ว่าดินดำอยู่ข้างบนหมดเลย ก็จะปลูกพืชผักผลไม้ได้ครับ ดูนี่เล่นแต่เช้าครับ นี่ มีน้ำใต้ดินออก ก็สวยงามครับ ตามสูตรของเขา ต้องใช้ปีกเพราะว่าเพื่อจะได้เร็วครับนะ ไม่งั้นคนขับจะเหนื่อย นี่ หน้าดินยังอยู่ข้างบนนะครับ โอ้ ป๋าแกมาคุมงานด้วยเนี่ย มาดูผลงาน เดี๋ยวมาดูอีก เมื่อวานขุดไล่มาพี่น้อง ขุด นี่คือออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์สามมิตินะ รับรองไม่มีพังพี่น้อง นี่ครับ ตรงนี้ แล้วก็ขุดมา 4-5 วันแล้ว นี่ ตรงนี้มุมหนึ่งครับ เดี๋ยวดูธนาคารน้ำเนี่ย น้ำออกเลยครับ น้ำกำลังออกมา เดี๋ยวเต็มครับเนี่ย เดี๋ยวเต็ม ถือว่าเจอตาน้ำครับนี่ ฝั่งนี้เสร็จแล้วครับนี่ เดี๋ยวแต่งอีกรอบหนึ่งครับ แต่งอีกรอบหนึ่ง เป็นทรงอย่างนี้ครับนะ กับทีมงานมายมิ้น แล้วก็ตรงนี้ก็พัก จะได้น้ำท่วมก็จะไหลมาหากันนะ ปลาก็จะวิ่งมานะ ว่ายมาฝั่งนี้ได้ สูตรกลับหน้าดิน รับขุดทั่วประเทศนะครับ สอบถามชาติ เจริญทรัพย์ได้ 0982723752 นี่ก็พื้นที่ตรงนี้ประมาณน่าจะ 4-5 ไร่ครับนะ 4 ไร่ได้อยู่นี่ มองอีกมุมหนึ่ง ตรงนี้ นี่ครับ สวยงามครับนี่ ย่นมาหน่อย ตรงนี้ก็น้ำออกครับ รองรับน้ำฝนในเต็มครับ เต็ม เดี๋ยวเสร็จก็จะ น่าจะปลูกทุเรียนได้พี่น้อง ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็ดินดำกลับหน้าดิน ไม่ใช่ว่าขุดเอาดินข้างล่างไว้ข้างบนข้างบนไว้ข้างล่างไม่ใช่นะครับ มันต้องใช้เวลา อ่ะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ ส่วนรถขุด SANY ก็ประหยัดเชื้อเพลิงครับ น่าจะอยู่วันละ 3,000 ถึง 3,500 204 มิตซูบิชิ CM50 4สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำ K3V ตัวเดินคายาบ้านะครับ ดูแลโดย SANY ไทยยนต์ ใบแท็ก 80 เซน roller 7 ตัว carrier 2 ตัว กาดข้างละตัว 0.93 ลูกบาศก์เมตรสำหรับปุงกีครับ โอ้ <laughs> ก็ต้องใช้ฝีมือนะคนขับ ใช้ฝีมือครับ ปึ๊บ กับทีมงานมายมิ้น นี่เป็นงานแก้นะ โอ้ โอ้ ดินดำแล้วก็ มันยังไม่เสร็จนะครับ นี่พี่น้องดูข้างบน เป็นลักษณะนี้ครับ ข้างล่างเป็นดินแดง ส่วน SANY ก็ ถ้าใครอยากได้ก็วาง 10% น้องช่วงนี้ 10% PM 7,000 8,000 แล้วแต่จะคุยเอา ส่งก็อาจจะไปถึง 60 เดือนก็ได้ครับนะ บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็ก3แฉก โอ้ ต้องใช้ฝีมือนะ ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวดูผลงานเขา อีกฟากหนึ่งนั้นเสร็จแล้วครับฝั่งโน้น เดี๋ยวเก็บ ต้องเก็บงานเรื่อยๆครับ นี่แกล้างนะครับ รถเนี่ยล้างยังเลี่ยมเลย ขัดเงาครับนะ หลอดไฟ LED สว่างจัดจ้านครับ โอ้ฝั่งนู้นก็เสร็จแล้วครับนะ เดี๋ยวพาไปดูครับ พาไปดูอีกมุมหนึ่ง สนใจ SANY ดาวประมาณสัก จะ 10% ก็300,000 300,000น่าจะได้พี่น้อง <laughs> ดูบันท้ายเขาหน่อย ฮึบ โอ้โห แบบใช้ปี รับขุดทั่วประเทศครับ โอ้มาดูตรงนี้เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วโอ้เหยียบนี่ หน้าดินครับนี่หน้าดินดินดำไปเลยน้องดินดำ นี่ครับ ปลูกได้เลย สามารถที่จะปลูก ปลูกทุเรียนน่าจะขึ้นไหมน้องดินดีครับนะ ดินดีมากเลย ออกดำ นี่ครับ เสร็จแล้วตรงนี้ นี่ <laughs> โอ้น้ำไม่ออกตรงนี้รอน้ำฝนมาหน้าฝนน่าจะมา นี่ครับ สุดๆอ่ะ อันนี้ก็ลุยต่อครับ สุดรับหน้าดิน ก็ รับขุดทั่วประเทศ แล้วก็มีหลายแบบนะมีหลายแบบแล้วแต่พื้นที่พี่น้อง2 ไร่3 ไร่4 ไร่5 ไร่10 ไร่ แล้วก็งบประมาณท่านด้วยครับนะ มีหลายแบบ สามารถที่จะ ยกบ้านได้เลย หรือว่ายกกระท่อมนะครับยกรีสอร์ทได้เลย ออกแบบจริง นะครับ แล้วก็ ไล่สูตรดินน้ำลมไฟได้หมดเลย นะครับสำหรับทีมงานไมมิน เดี๋ยวให้เบอร์ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ 0654793555 นะครับ เราแถมน้ำหมักด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ครับนะ เป็นรกหมูกับปลา ให้ลูกค้าด้วยครับนะหรือให้พี่น้องได้ใช้กัน คนละ20 ลิตรนะครับ หัวเชื้อเลย ทีมงานไมมินมีประสบการณ์นะครับขุด ค่อนข้างจะ ออกแบบได้ดีแล้วก็ตามพื้นที่จริง ปรับหน้าดินทุกแปลงนะครับ รับขุดทั่วประเทศ เวลาหมด หมดเวลาครับพี่น้อง 13 นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกัน ดูทรวดทรงองค์เอวของงานครับนะ โอ้ นี่ย้อนแสงหน่อย อ่ะ SANY ก็ฝีมือไม่เบาครับ หนุ่มตี๋ <laughs> ไปเรื่อยๆ หลอดไฟ LED สว่างจัดจ้าน เฟรมเป็นตัว X นะครับ เสริมด้วยล้อนำอะเหล็กสองแฉกอะ กันล้อนำอ้า เมื่อถูกใช้งานไปนานๆ ข้างในแอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเสียง USB ที่ชาร์จมือถือ จอทัชสกรีนครับ ดูแลโดย SANY ไทยยนต์ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เอ้า โอ้ แกล้วงตรงนี้ด้วยครับนะ เปิดตรงนี้ด้วย โอ้ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ